สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม พบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม เอ้ย ม่วนแท้ๆเลยครับ
เอาให้เชลบนะ ปีใหม่ให้เชลบ
ครับผม ตอนนี้ก็จัดออเดอร์ให้กับน้องๆช้างนะครับ ได้ทานกันไปเรื่อยๆนะครับ มาครับ มานี่ มาเล่นบ้านน้องดาวครับผม มาช่วยกันวันนี้ น้องเด็กแก๊งของเรามาช่วยกันนะครับผม วันนี้พอดีแม่วอดไลฟ์ทำโรงช้างให้กับพี่เดือนนะครับผม วันนี้สาวปีเลิศรัก พี่ฟ้าแล้วก็ชายเลิฟแม่นิโกนะครับผม โอ้ นี่สาวปีมาเล่นกับน้องๆครับผม ไปเปิด มาหาเพื่อนๆน้องๆยามใดเฮียนน้องดาวนี่ม่วนสนุก มีของกินหลาย อร่อยอร่อยแซ่บหลายค่ะ น้องดาวก็อยู่ข้างหน้าในกลางเลยครับผม ใช่เลยอยู่ฝั่งข้างครับ ปีเราอยู่ฝั่งข้าง วันนี้ตากแดดอุ่นๆพอดีเลยนะครับผม ไม่ร้อนนะครับผม เพราะว่าอากาศหนาวหนาวครับผม เมื่อวานนี่เย็นจนสาวปียามเช้าบ่ได้อาบน้ำเลย อาบแต่ตอนเย็น วันนี้อาบน้ำมาพอดีแดดอุ่นๆ นี่ เมื่อเช้าเพิ่นมีการนอนตาอาบแดดเด้ครับผม เพิ่นหนาวแล้วเพิ่นนอนอาบแดด นอนอยู่ในแดดอุ่นๆ วันนี้อากาศก็คงพอดีนะครับผม นี่อยู่ข้างกับหนุ่มเลือดรัก อยู่ใกล้ตอมากเลยครับผม สาวสวยของเรานี่มักตอแท้ๆเด้ กินหญ้านะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม พ่อๆแม่ๆ FC นะครับผม ที่ร่วมกันนะครับผม สร้างโรงช้างให้กับพี่เดือนนะครับผม วันนี้เด็กๆเราก็มีอาหาร มีหญ้า มีอ้อย มีกล้วยนะครับผม โอ้โห อาหารเยอะเลยครับผม วันนี้นู่น ทั้งกล้วย ทั้งหญ้า ทั้งอ้อยครับผม รถด้วยครับผม อิ่มอีกแล้วลูกสาวเรา สาวผมอิ่มอีกแล้ว แม่นบ่สาวปี ปื๊ด เด้อครับ ก็ว่าได้มาเฮียนน้องยามใดได้ฟ้าวมาเลย มีของกินหลาย คิดฮอดน้องๆนำ นี่ครับ ช้างเด็กก็เวลาได้เข้าอยู่ใกล้กับเพื่อนๆช้างใหญ่ช้างเล็ก เป็น รวมกันเยอะๆนะครับผมก็สนุกสนานร่าเริงนะครับผม ทั้งมวล โอ้เสียงแมนิโก้แล้วครับผมโอ้ยดาว ลองทักลองเรียกผมนะครับคุณดาว ดาวฟังตีหู ฟังเลยครับผมเอาหูกลางฟัง ดาวก็สิสัมผัสได้บ่เนี่ยสัมผัสกับแมนิโก้เลยบ่เนี่ยเอาอีหลาเฮ็ดหยังนั่น โอ้ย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 เบิ่งครับ พูด ของเจ้าของมีบ่มักได้บ่เนี่ย ยื้อไปหาน้องได้บ่เนี่ย รู้สึกว่าน้องสิใหญ่กว่าพี่แล้วได้บ่เนี่ย เลือดรักนี่อ้วน ล่ำๆ สูงความสูงนี่สิซ้ำๆกันนะครับผมแต่ความอ้วนนี่สู้เลือดรักบ่ได้หนาความอ้วน เมืองขาเมืองแข้งครับผม <laughs> จำม่ำขนาดเลยซ้ำกันกับน้องดาวเลือดรักนี่ อยู่ใกล้กันนะผม ปุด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  ขอแน่ขอแน่เลือดรักขอน้ำแน่ขอพี่ปีน้ำแน่ให้พี่ปีชิมน้ำแน่ ปุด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 บื้อความสามารถเฉพาะตัวของลูกฉัน ปื๊บปะเอาจนได้ เห็นเลือดรักกินอ้อยไปตาเสียบพี่ซิมน้ำแน่ ทักกันแล้วทักกันแล้ว โอ้ยจับง่าเขาดิโอ้ยเป็น โอ้ยแม่นจับง่า กินอ้อยไปตาเสียบแท้น้องเลือดรักกันว่า ปุ่นปุ่นปุ่นน้องดาวกับแมนิโก้ หยอกกันแล้วตั้งปุ่นคู่ปุ่นตั้งนี่คู่นี่ อันนี้คู่เล็ก โอ้คุณตามาจะตัดหญ้าบ่ ตาพริกครับผมกำลังมาตัดหญ้าให้น้องมิ่ง มึงแม่น้องดาวกับแมนิโก้ <laughs> แมนิโก้เสียวหญ้านะเสียวสับปะรดนะอ้วนอ้วนเหยียบไว้ <laughs> อ้วนเหยียบไว้นะครับเอามึงแมนิโก้เสียวใดบ่ครับมึง ดาวเพิ่นฉลาดจะได้เพิ่นอยากหยอกแม่นิโก้อันเพิ่นรอเอา สับปะรดมาไว้ไก่แม่นิโก้มาเอามึง เพิ่นอยากจับเขา แม่นิโก้จับไปบ่ได้อะอ้วนเหยียบไว้ เอิ้นอ้วนย่อแล้วให้ แม่ซิมซะเพิ่น เอิ้น <laughs> มึงครับ เอาทั้งหนึ่งกระเด้งทั้งหนึ่งก็เหยียบไว้ มึงครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ได้แล้วบัดนี้ปล่อยแล้วบัดนี้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เออโอ้ยมือบ่ทันอ้วนปุ่นบัดนี้เอาเหน็บง่าวเลยบัดนี้ สับปะรดเหน็บง่าวบัดนี้โอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออได้จนได้ครับเอาจนได้ครับผม อ้วนนี่ อิ่มแล้วแต่ว่าเล่นนะครับผม อุ่นละติ ให้อุ่นเดี๋ยวจะนอนเดี๋ยวพอพาไปอาบน้ำอีก นี่สมกับเมื่อวานหนาวโอ้ปุ่นผู้หนึ่งอยู่ปุ่น อุ่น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 หมุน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  เอาหมุนงวงหมุนงวง อ้วนฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วอ้วนฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วสายเอวสายตูดสายตูด สายตูดสายตูด สายตูดแม่นี่ก็มาเรียนนะผมเออ สายตูดสายตูด โอ้แม่นิโก้นี่ กดเลยหลักเอ้ยคือหนิ่งกินอย่างเดียวเลยครับมันนี่ สายกินอีหลีตัวนี้
ตัดหญ้าที่สวน อะไรไปตัดหญ้าเขา เพื่อนมากันเยอะเลยค่ะพี่ตุ้ม
อิหยังคุณยายฉีก ไปตัดหญ้าพิษสวนติ <laughs> คุณตาพี่ใกล้ละหลานไปตัดหญ้าที่สวนตัดหญ้าพิษสวนบ่ดิ <laughs> ดูครับ เริ่มกินหญ้าดีดีครับ หญ้ากินนารี สับเปลี่ยนอาหารน้องๆนี่กินได้เยอะ เป็นอ้อย เป็นหญ้า เป็นกล้วย แล้วก็เป็นกิ่งไม้ โอ้ กิ่งไม้นี่หลายวันแล้วบ่ได้กินนะครับ เป็นเกือบเดือนแล้วตั้งแต่พ่อเป็นลิปซี่นี่ครับผม ยังไม่หาย ยังไม่ได้ขึ้นต้นไม้ ยังไม่ได้ <laughs> ลงน้ำก็ยังบ่ทันได้ปานใดบ่หันครับ ตอนที่น้องๆพากันไปเล่นน้ำ น้องดาวก็เป็นเพื่อนไปเล่นน้ำ บ่ได้ไปนำเขา พอลงน้ำบ่ทันได้ เดี๋ยวก็หายแล้ว ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ไปจะหายเป็นปกติ พอจะได้ย่ำเพื่อนๆไปเล่นน้ำ เดี๋ยวจะได้ไปเล่นน้ำเพื่อนๆเนาะครับ ปีปานนี้ เพิ่นเห็นรถอันเพิ่นเริ่มสตาร์ท ได้ยินเสียงอยู่เจ้าปุ่นหาวแป้วๆ อยากไป เคยได้ไป ได้ยินเสียงรถสตาร์ทบ่ได้เลยครับพี่ปี โอ้ย โอ้ เตะเลยถ้าปุ่น เริ่มปุ่น แนวเล่นแล้วบ่เนี่ย เฮ้ย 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 เตะ เตะ <laughs> ขาหลัง <laughs> โอ้ย เพราะแต่ว่าผู้บ่าวขาหลังอีหลีตัวนี้ เฮ้ย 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 วงล้อเล่น เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม